เขาเอิ้นขนมหยังนะ
ใบบัว เอิ้นดอกบัว
ขนมดอกบัว
เอาอันไหนเนาะ
อ๋อ จะพลิกแล้วนะ อยู่หน้าตลาดคักวะ พลิกเลยบ่ยาย พลิกบ่
ขอบเหลืองแล้วนะ ขอบเป็นสีเหลืองๆ แล้วเอาออกเลย
เอาออกเหรอพลิก
ปิ้น ปิ้น
ปิ้นก่อนแล้วก็ไปพักมันบ่
เฮ็ดตัวสี่แผ่น แผ่นบ่ใหญ่
รีวิวการทำขนมดอกบัวนะจ๊ะ ร้อนๆ จากเตา หน้าตลาดจ้ะ แล้วก็กวน กวน กวน ใส่ไปเลยจ้ะ
ทอดให้มันกินได้นะ
เข้าปากบ่ล่ะเด่น กวน กวน กวน
น้ำมันฮ้อนจักหน่อยนะ
เออ
ถ่ายวิดีโอจ้า
ใส่ตอนไหนวะมัน
สามอัน 20 เด้อจ้า เอ้ย สามอัน 10 บาท ยั่วๆ
เดี๋ยวเอาใส่เม็ด